คุณณัฐการครับสวัสดีครับ
ข่าวหุ้นเด็ดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคือ
ตัวไหนครับจำไม่ได้ละตัวนี้สัปดาห์ครับ
ECI หรือเปล่าหรือ EIC
CEI
CEI ใช่ค่ะ
อ๋อสัปดาห์นี้ขึ้นมาเนี่ยครับ
ยังขึ้นต่อโอ้โหขึ้นมาจริงๆด้วย
สัปดาห์นี้ขึ้นมา สูงกว่าที่สัปดาห์ที่แล้วอีก
โอ้โหเด็ดจริงๆนะของเด็กแนวเนี้ยไพลอตก็
จริงๆ
มา
ก็อยากจะบอกว่าวันนี้จะเชียร์ CEI ต่อ คุณม่อนบอกว่าเชียร์ไปแล้ว
คุณเชียร์ไปแล้ว
งั้นก็ให้มีอยู่ถือต่อครับ
ค่ะ
นะให้มีอยู่ถือต่อ
ใครมีถือต่อ CEI
ใช่มีถือต่อทีนี้ถ้าเกิดจะเอาตัวใหม่เนี่ย ผมมองว่าหุ้นอสังหาอีกตัวหนึ่งที่ผมสนใจมากๆเนี่ยนะครับ แล้ว เขาจะว่ายังไม่เคยเจอในรายการนะเป็นหุ้นที่มี ในผลจากไตรมาสสี่คาดว่าจะขยายแรง นะครับเราจะมีปันผลครั้งแรกในรอบนี้
ค่ะ
นะฮะ น่าสนใจทีเดียวครับหุ้นตัวนี้คือหุ้นปรีชาครับ
ค่ะ อ๋อปรีชากรุ๊ปนะคะ
ใช่ครับหุ้นตัวนี้ตัวเลขที่ผมทำมาประเมินเนี่ยราคาพื้นฐานอยู่ประมาณ2.40 บาทโดยประมาณนะครับสูงกว่าราคากระดานถึงบาทหนึ่งนะครับ
โอ้โหขึ้นมา 5% แล้วนะ
ครับขึ้นมา 5% นี่แหละไม่กลัวครับเพราะว่าราคาคือหุ้นเขาเนี่ย ค่อยเป็นค่อยไป
อ๋อค่อยเป็น
แต่ดูจากมูลค่าที่ทำขึ้นมาแล้วเนี่ย ค่ารับปันผลประมาณ17 ตังค์ ตังค์นี้ให้อยู่10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะผมว่าถือตรงนี้ยังไงก็คุ้ม
ค่ะ ค่ะ
นะฮะถ้าดูกราฟโอเคเห็นว่าราคาหุ้นขึ้นมาแล้วมาดูกราฟกันนะ
ค่ะ สูง
ดูกราฟเป็นราย
โอ้โหตอนนี้ราคาไฮมาเลยนะบาท 43
สัปดาห์ นะครับเราดูกราฟเป็นรายสัปดาห์นะครับจะมีไฮที่น่าสนใจแนวต้านคือบาท60ครับ
ค่ะ โอ้โห
นี่แค่แนวต้านเทคนิคนะครับแต่ว่าราคาพื้นฐานที่กดประเมินมาจากกำไรที่ขยายตัวเนี่ย2.40 บาทผมว่า คือคนที่ยังไม่กล้าซื้อตามน้ำไม่ต้องซื้อย่อตัวแล้วค่อยซื้อแล้วรับปันผลดู
ดีดี
เอาอย่างนี้ดีกว่า
เขามีปันผล
คนอยากตามน้ำก็ตามไปมีครับเพราะเมื่อกี้ที่บอกว่าคาดว่าประมาณ17 ตังค์นะครับ17 ตังค์เนี่ยคิดเป็นยิวก็เราก็เอา17
17 ตังค์ปันผล
ตังค์นะครับหารด้วยราคาหุ้นปัจจุบันไป
จากราคา
นะฮะจะได้ยิว 12% อันนี้ถือว่าสูงมาก
โอ้โห
นะฮะก็ลองดูครับถ้าไม่กล้าซื้อรอซื้อหมอนตัวครับนะฮะ
ยิวสูงสุด รอซื้อเมื่ออ่อนตัวนะคะสำหรับหุ้นปรีชากรุ๊ปนะคะ
รอซื้อหมอนตัว ครับใช่ครับ
วอลลุ่มเพิ่งมาแรงนานหรือยังคะในทางเทคนิคค่ะ
ตัวนี้ถ้าเกิดนับเป็นรายวันเนี่ย
ค่ะ
นะครับวันนี้เป็นวันแรกที่ราคาผ่านบาท40ขึ้นมาในรอบ1สัปดาห์ครับ
แล้วทำนิวไฮด้วยนะคะในรอบ52สัปดาห์
ราคาบาท60เนี่ยเคยอยู่
ค่ะ
เมื่อเดือน9ปี 10นะฮะก็ถือว่าเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าผลประกอบการจะออกมาดี
ค่ะ ค่ะ
ก็ลองดูครับตัวนี้
โอ้โห
ผมเล็งว่าคือผมเคยแนะนำหุ้นตัวหนึ่งคล้ายกันแบบนี้นะฮะ คือหุ้นละสาว
ค่ะ
แล้วพอผ่านไปสักเดือนราคาหุ้นละสาแรงมาก
คุณแนะนำมาในช่วงที่ผ่านมาเป็นลักษณะนี้เลยนะ
ใช่ครับ ใช่แล้วตัวปีชาเนี่ยลักษณะคล้ายกันเลยผลประกอบการ
ค่ะ
ลองดูครับฝากไว้ตัวนี้หนึ่งตัวครับ
ฝากหนึ่งตัวจดกันไว้สำหรับข้อมูลของเด็กแนวนะคะว่าเป็นอย่างไรในแต่ละสัปดาห์นะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ